The Artist of the Week แนะนำงานเพลงใหม่ล่าสุดจากศิลปินไทยไม่จำกัดค่าย และศิลปินในรอบ เจ็ด วันที่เราอยากแนะนำในสัปดาห์นี้ ได้แก่
เมื่อเสียงเรียกคำรามดังอยู่ภายในใจคงมันไว้คงจะไม่มีทางเมื่อสัญชาตญาณเดิมถูกปลุกขึ้นมา ตื่นขึ้นจากฝันร้ายต้องเจ็บสักกี่ครั้งตัวมันก็ยังไม่ถึงตายแผลลึกสักเท่าไรแต่ก็ยังไม่ยอมง่ายๆเพราะโลกได้บอกความจริงผ่านสิ่งเลวร้ายฉันมัวแต่หลอกตัวเองไม่ได้ ชีวิตยังต้องอยู่หากแม้จะเดียวดาย เส้นทางมันอาจจะไม่ง่าย วันที่ความเหน็บหนาวมันกัดกินใจ วันที่ต้องเจอเพลิงพายุโถมกระหน่ำเผาทำลายถ้าใจได้มันก็ต้องไปได้ใครจะรู้อีกไม่นานตะวันคงจะดับลงไป จะไม่หลบไปไหนมาเพื่อพร้อมเผชิญไม่เคยกลัวสิ่งลวงตาที่มันไร้ค่า เป็นแค่ภาพมายาต้องเจ็บสักกี่ครั้งตัวมันก็ยังไม่ถึงตายแผลลึกสักเท่าไรแต่ก็ยังไม่ยอมง่ายๆเพราะโลกได้บอกความจริงผ่านสิ่งเลวร้ายฉันมัวแต่หลอกตัวเองไม่ได้ ชีวิตยังต้องอยู่หากแม้จะเดียวดาย เส้นทางมันอาจจะไม่ง่าย วันที่ความเหน็บหนาวมันกัดกินใจ วันที่ต้องเจอเพลิงพายุโถมกระหน่ำเผาทำลายถ้าใจได้มันก็ต้องไปได้ใครจะรู้ มีเพียงแต่ความเงียบเหงาลำพังแต่ว่าฉันจะไม่ยอมตกเป็นเหยื่อโชคชะตา มาเข้ามา ทำไมล่ะมันก็ต้องถูกล่าไปจนตาย ชีวิตยังต้องอยู่หากแม้จะเดียวดาย เส้นทางมันอาจจะไม่ง่าย วันที่ความเหน็บหนาวมันกัดกินใจ วันที่ต้องเจอเพลิงพายุโหมกระหน่ำเผาทำลายถ้าใจได้มันก็ต้องไปได้ใครจะรู้ มีเพียงแต่ความเงียบเหงาลำพังแต่ว่าฉันจะไม่ยอมตกเป็นเหยื่อโชคชะตา มาเข้ามา ทำไมล่ะมันก็ต้องถูกล่าไปชนตา
สวัสดีครับคุณกำลังอยู่กับ BananaMaxTV เรื่องดนตรีไม่มีวันจบนะครับ The Artist of the Week วันนี้เราไลฟ์กันสดๆนะครับ กับหนึ่งวง HAREM BELLE ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเช่นเคยครับ ผมเอสกล้วยไทยครับ
ครับผมนุกเวอร์ซัสครับ
และสี่สมาชิกที่นั่งกันอยู่ตรงนี้นะฮะก็คุ้นหน้าคุ้นตากันนะครับ กับอีกหนึ่งวงที่อยู่กันมายาวนาน
ฮาเรมเบล ใช่ครับ
ครับ HAREM BELLE
ตั้งแต่ยุค Do It or Die อ่าที่เราจะเห็นภาพกันน้ำตาเป็นเลือด
ใช่ อ่ะ
อ่า
นะครับ
ซิงเกิลสุดฮิต
มา มาทำความรู้จักกับชาว BananaMaxTV กันเผื่อบางคนยังไม่รู้จักนะครับ
ครับผม
แนะนำตัวกันหน่อยแล้วกันครับผม
แถวหลังก่อน
เอาแถวหลังก่อนเลย
แถวหลังก่อนนะ
ครับผมเซนกีตาร์ครับผม
อืม ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับโอมนะครับมือกลองครับ
สวัสดีครับผมตีเล่นกีตาร์ครับผม
ครับแอปร้องนำครับ
ครับผมนะครับ
อ่า
ก็เมื่อกี้ได้ดู Music วิดีโอล่าสุดไปแล้ว
ใช่ครับพี่ชื่อเพลงว่าหมาป่าเดียวดาย
นะครับหมาป่าเดียวดาย
มาป่าเดียวดายครับ
ใช่ ซึ่งเป็นซิงเกิลล่าสุดนะครับ จริงๆผมก็ตามวงนี้มานานละ
ครับพี่
คือฟังมาตั้งแต่ยุคแรกๆจนถึงทุกวันนี้ก็ยังเห็นพัฒนาการมาเรื่อยๆ แล้วก็ดีใจที่ยังวงยัง
ใช่ครับ
ยังมีพลังในการทำเพลงกันต่อ เพราะว่า
ผมเป็นแฟนคลับเขา
ใช่
อัลบั้ม อี พี เขาผมก็มี
นี่
อ่า
นะครับ วันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เราจะได้นั่งพูดคุยกันแบบจริงจังบ้าง
อ่า
หลังจากเจอกันแค่ตามงานต่างๆนะครับอ่ะมามาคุยกันครับผม
ครับ ผมอยากรู้เลยอันดับแรกชื่อวงเนี่ย
อืม
HAREM BELLE มันมีที่มาที่ไปยังไง
อืม
ในวันนั้นที่ตั้งชื่อวงเนี้ยอ่ะเกิดจากอะไรกัน
ก็ช่วงนั้นเราเรายังเป็นเด็กนักเรียนนะครับ แล้วก็ไปเล่นตามงานใต้ดิน
อ่า
ก็ทีนี้ตอนนั้นก็ยังไม่มีชื่อวง เราก็รู้สึกว่าในงานเขาจะมีวงที่แบบมีชื่อแบบ
เท่ๆนะ
ชื่อเท่ๆชื่อโหดๆดุๆนะเลยเพราะมันเป็นงานเมทัลใช่ไหมครับ
อืม
แล้วคราวนี้เราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราแบบเพลงที่เราเล่นเพลงที่เราทำอะไรเงี้ยมันไม่ได้ไม่ได้โหดร้ายขนาดนั้นอะไรเงี้ย ก็เลยแบบกึ่งกึ่งประชดนิดนึงด้วยครับ ก็เลยอยากได้ชื่อที่มันแบบกวนๆหน่อยอะไรเงี้ย
อือฮึ
อืม
ใช่เพราะตอนนั้นยุคนั้นมันก็จะมีวงแบบยุควง girl หรืออะไรเงี้ย
อ่า
อืม
อ่าที่เขาแบบใช้ตัวแทนเป็นแบบผู้หญิงอะไรผมก็เลยแบบเอ้ยงั้นเราลองแบบทำไปในทางนี้บ้างไหมอะไรเงี้ย
ใช่
ก็เลยได้ชื่อ Harem Belle อะไรเงี้ยครับ
อืม
อืม
อ่าฮาเลม
สื่อความหมายถึง
จริงๆอ่ะคือคืออย่างที่บอกครับเหมือนเราอยากได้ชื่อวงที่มันแปลกๆแค่นั้นเองที่มันไม่ได้ดูแบบน่ากลัวมากอะไรเงี้ยแล้วก็เราเรารู้สึกว่าอย่างคำว่า belle ที่แปลว่า B E หรือมัน L E นะครับมันแปลว่าเป็นภาษาฝรั่งเศสแปลว่าสาวงาม
อืม อืม
อ่าก็เลยแบบเอามารวมกับคำว่าฮาเลมก็คือเป็นเป็นฮาเลมที่เต็มด้วยสาวงาม
อ๋อ <laughs> อะไรของเบล อ่า
ใช่เหมือนกับดนตรีที่มันแบบมันพลิ้วไหวมันมันสวยงามอะไรเงี้ยใช่ครับ
อ่า ครับ อืม
ประมาณนั้นครับผม
ซึ่งก็เป็นเอกลักษณ์ของวงเหมือนกันนะ เพราะว่าเมโลดี้เขาจะสวยมาตลอดตั้งแต่แรกๆเลย
ใช่ครับพี่
ที่เราฟังมา
แล้วก็ชื่อวงก็จำง่ายด้วย
ใช่นะครับ นี่ก็คือที่มาของชื่อวง แล้วก็พูดถึงซิงเกิลล่าสุดหน่อยเมื่อกี้หมาป่าเดียวดายที่มาที่ไปของเพลงนี้ เพิ่งปล่อยมาสดๆร้อนๆเลย
เมื่อวาน
ใช่ครับ
เมื่อวานเมื่อวานวันนี้เรามาคุยกันสดๆเลยนะครับ ก็ตั้งแต่ชื่อเพลงก่อนแล้วก็เนื้อหาของเพลงพูดถึงเรื่องอะไรบ้างครับเพลงนี้
ครับก็หมาป่าเดียวดายก็เป็นการเปรียบเทียบครับระหว่างคนกับกับสัตว์ที่จริงๆแล้วคือเราก็เหมือนกันที่เมื่อสุดท้ายแล้วคือต่อให้เราต้องอยู่คนเดียวเนี่ยยังไงเราก็ต้องต้องหาวิธีที่จะดำรงชีวิตต่อไป
อืม
อ่าก็คือต้องสู้กับชีวิตต่อไปนั่นแหละฮะก็จริงๆแล้วหมาป่าเดียวดายคุยกับพี่โอ๊คที่เป็น
อืม
produce เขาก็ก็บอกว่าจริงๆแล้วมันมันก็เป็นความหมายแบบเปิดด้วยที่มันจะหมายถึงใครก็ได้ครับหมายถึงคนที่เป็นโรคซึมเศร้าก็ได้หรือคนที่เขาแบบมีความคิดไม่เหมือนคนอื่นในสังคมหรือว่าอย่างคนที่ต้องเข้ามาต่อสู้ดิ้นรนในเมืองใหญ่
อือฮึ
ด้วยตัวคนเดียวอะไรเงี้ยหรือว่าโอ้มันเป็นได้มากมายเลยครับเพราะว่าอย่างจริงๆเราก็อยู่กันเนี่ยแหละเป็นกลุ่มเป็นก้อนแต่ว่าบางครั้งเราก็จะรู้สึกเหมือนว่าเราแบบอยู่คนเดียวโดดเดี่ยว
อือฮึ
ลึกๆอะไรเงี้ยครับก็เพลงนี้ก็เหมือนเป็นแบบเป็นตัวแทนของอารมณ์นั้น
อือฮึ
ใช่ครับ
อืมโอเค
ผมชอบเนื้อเพลงเขานะถ้าไม่ล่าเนี่ยมันจะถูกล่าไปจนตาย
ก็ถูกใช่ถ้าเราไม่ล่าเราก็ถูกล่าหรือเราจะเป็นผู้ล่าซะเอง
อืม
อ่า
อ่านะครับ
อ่า
ก็เป็นเนื้อหาอีกหนึ่งเพลงที่ที่ปล่อยมาล่าสุดนะครับเมื่อกี้ผมผมข้ามคำถามไปผมลืมไป
ใช่ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้ววงนี้ก่อนหน้านี้เราก็รู้กันอยู่ว่าทำงานเพลงมานานแล้ว
ใช่ครับพี่
นะครับ ตั้งแต่ยุค Music Bug
Music บัค
ใช่ แล้วก็หลัง Music Bug นี่ผมก็เห็นมีปล่อยผลงานมานะ ผมก็ตามฟังอยู่เพลงเพราะๆเลยอ่ะ
ใช่ใช่
ดาวตก
อ่า ตอนนั้นปล่อยเองหรือว่ากับค่ายไหนนะฮะ
อยู่ค่ายตอนนั้นอยู่ค่าย เอส อาร์ พี Label ครับ
อ่า
อืม
แล้วก็มีเพลงที่เราทำเองแล้วก็ มีโปรเจกต์ที่เราไปทำเปลี่ยนชื่อวงไปรับทิชชู่อะไรเงี้ยครับก็
อือฮึ
อ๋อเออใช่
อืม
ก็ก่อนที่จะ
เขาทำลา
ใช่
เดินทางมาถึงที่วอมนี่ก็ก็มา
ทิชชู่
หลายด่านอยู่เหมือนกันครับ
อืม
ตอนนั้นที่เอ่อเปลี่ยนชื่อนี้เนื่องจากอะไรนะฮะจำไม่ได้เคยอ่านสัมภาษณ์อยู่
ตอนนั้นรู้สึกจะมีเรื่องมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องลิขสิทธิ์เรื่องอะไรอย่างเงี้ยแหละ
อ๋อลิขสิทธิ์ณตอน
อ๋อ
ใช่ครับกับสังกัดเก่าครับผม
นั้นอ่า
ครับ
ใช่อือหือนะครับแต่ทุกวันนี้ก็กลับมาละแล้วก็กลับมาใช้ชื่อเดิม
อ่าใช้ชื่อเดิมได้แล้ว
ใช่ใช่
ครับผม
กับสังกัดล่าสุด
อ่าแล้วมาร่วมงานกับวอร์มได้ไงครับ
อือ
อ่าให้ตีให้ตีปุ๊บตรงนี้
ครับผมก็ร่วมงานกับวอร์มก็ตอนนั้นเราไปเล่นงานล็อกอารามครั้งที่สองครับผม
อ่า
อ๋อ
อ่าแล้วตอนนั้นพอดีว่าพี่เมย์เขาชวนมาอะไรเงี้ย
ครับผม
นะฮะ
เหมือนเขาแบบว่าอยากอยากรวมแบบพวกไลทลิน
ดูอิดเอาได้เก่าแหละ
อ่าใช่ประมาณนั้นก็แบบว่าให้สร้างสีสันให้งานเขาหน่อยอะไรเงี้ยครับผมก็เลยได้ไปเล่นพอไปเล่นเสร็จปุ๊บแล้วคราวนี้
อืม
ห่างจากนั้นประมาณ สองสาม เดือนมั้งครับแล้วก็พี่เมย์เขาก็โทรมา ชวนวงว่าแบบเอ้ยเขากำลังจะทำค่ายอยู่อะไรเงี้ยว่าแบบเอ้ยสนใจจะมาร่วมโปรเจกต์กันไหมอะไรเงี้ยครับผม
อืม
ก็วงก็ตอบตกลงทันทีครับผม
อ่า แล้วก็เลยปล่อยซิงเกิลแรกกับวอร์มก็คือวิทยุ
<laughs> ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ตอนนั้นเป็นโปรเจกต์ Now or Never
อือหือ
ครับผมก็คือยังไม่ได้เป็นศิลปิน ของวอร์มเต็มตัวครับก็เหมือนเป็น
ครับ
หลายๆวงอะไรเงี้ยแล้วก็ทำโปรเจกต์ Now or Never ออกมาใช่ครับผม
อืม จนมาซิงเกิลล่าสุด
ใช่
ใช่ครับ
นะครับเมื่อกี้เราพูดถึงตัวเนื้อหาไปแล้ว
ใช่ครับพี่เอ็ดทีนี้เราต้องพูดถึง
ก็มา
part part ดนตรีกันบ้าง
ใช่ ใช่
เป็นไงบ้างครับจากเวอร์ชั่น demo มาจนถึงปัจจุบันที่ได้ไปฟังกันเนี่ย
หมาป่าเดียวดายใช่ไหมครับอ่ะเดี๋ยวผมให้คนคนเริ่มเริ่ม
ใช่เปลี่ยนไปเยอะไหม
น่า
มาก่อนเลยก็คือเซน
เล่า เล่าให้ฟังหน่อยฮะ
ใช่ครับผมก็
ตั้งแต่ต้น
เอินอยู่นานครับช่วงโควิดเลยครับพี่ก็เลยแบบเอาไงดีกับโปรเจกต์ที่ว่าต้องทำเพลงสนุกให้มัน อ่าเริ่มแบบร็อกในทางเราครับ
อ่า ครับ
ครับ
ครับก็ ปั้นมันมาเรื่อยๆครับพี่ก็เริ่มจาก สิ่งที่เราชอบก่อนครับผมชอบอิเล็กทรอนิกส์เก่าๆอย่างพวก
เซนเซนเขาจะเริ่มกีตาร์มาก่อนเลย
อืม
ที่เราเห็นในท่อน verse อะไรเงี้ย
ใช่ใช่ครับ
อ๋อครับ
ใช่ครับ
ทางแบบ
ประมาณนี้ครับเริ่มจากคอนเซ็ปต์มันชอบแบบลายที่ออก Japan นิดนิดนึงใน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 เนื้อเพลงนะครับ
อือหือ
ในตัวเพลงก็เลย
อืม
ชอบในคอนเซปต์นี้อะไรก็หยิบยกมา
มีความแดนๆหน่อยอะไรเงี้ย
ครับ
ตอนตอนทำนี่คือเอ่อ เอ่อก็เป็นตีกีตาร์มาก่อน
อ่าผมเริ่มจาก
ทางคอร์ด
loop กลอง
เป็นลูกกลอง
loop
อ๋อ
กีตาร์ไฟฟ้า
กลองมาครับพี่
อือหือ
ชอบอาร์เดโปรตุชียุคเก้าสิบครับพี่โปรตุชีก็เลยหยิบยกมาชอบแล้วก็ฟังเรื่อยๆมันน่าจะใส่กีตาร์แบบนี้ได้นะก็เลย
อ่าอ่า ครับครับ อืม อ่า
ยัดเข้า groove มันไปครับพี่
ครับผม
ครับก็ประมาณประมาณนี้
อ่า
อืมอือหือ
ครับ
แล้วชิ้นอื่นแล้วฮะหลังจากนั้นหลังจากได้ demo มาแล้วยังไงต่อ
อ่าอย่างมือกลอง
ก็พอได้เลย demo เสร็จปุ๊บผมก็มา ก็วงก็จะมาเริ่มตบกันครับคือซึ่งตอนแรกเพลงนี้มันมีความยาวประมาณห้านาทีกว่าๆครับผมซึ่งซึ่งมันยาวมาก
โอ้ อืม
ด้วยท่อน bridge ที่เราแบบค่อนข้างจะใส่ความเป็นเป็นเป็นโพสเข้าไปแบบค่อยๆขยี้ค่อยๆขยี้อะไรเงี้ยผมแล้วสุดท้ายก็ส่งให้พี่โอ๊คฟังแกบอกว่าเอ้ยมันมันยาวเกินไปนะอะไรอย่างงี้
ครับ อืม
<laughs> ก็เลยก็เลยต้องตัดกันออกแล้วก็พี่โอ๊คเขาก็มาตบให้มันแบบกระชับขึ้นมาครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของ
ครับ
หลายเวอร์ชันนะครับกว่ากว่าจะมา
ใช่
อืม
ถึงเวอร์ชันที่ได้ฟังกันคือแก้กันหลายรอบมาก
ใช่ อย่างอย่าง
อืม
part ของกลองตอนแรกมันก็ไม่ใช่แบบนี้ครับเดี๋ยวลองให้โอมเขา
ครับ อือฮึอ่า ใน part ของกลองเป็นยังไงบ้างครับ
ครับโหตอนแรกอย่าง dance เลยพี่
ชุบชุบชุบเลยนะ
เพลงญี่ปุ่นเลยครับเหมือนแบบเพลงอนิเมะเลยครับ
ครับ
อ่าครับผม
แล้วก็เออคือกับมันกลับมาที่นั่งคุยกันนะครับ คือวงเราก็ทำเพลงช่วงหลังทำเพลงช้าเยอะ
อืมใช่
อืม
เราก็เลยอยากหาอะไรที่มันแบบ
อยากมันนั่นแหละก็คืออยาก
ที่มันจะ
อยากมัน
มันนั่นแหละ
อ่าอยากมัน
อยากมันบ้าง
จะแจ้งอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ครับ
ก็เลยนั่งคุยกันครับ ก็ลองเซนตั้งแต่เซนทำมาได้เซนเข้ามาใหม่ด้วยครับเออช่วงนี้ช่วงช่วงที่ทำเพลงนี้ก็คือ
ครับ
ครับ
เซนก็เป็นมือกีตาร์ใหม่ใช่ไหมครับ
อืมอือฮึ
ความแปลกใหม่มันก็เริ่มโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็เริ่มจูนการจับทางกันได้อะไรเงี้ยครับ จนมันออกมากลายเป็นแบบนี้
อืมนะครับซึ่งตอนนั้นมันบันทึกเสียงกันที่ไหนฮะสังสีหรือว่าที่ไหนฮะ
อ๋อ
ตอนท
กลองนี้อัดที่สังกะสีครับ
ำครับ
ครับ
แล้วก็ที่เออชิ้นหนึ่งก็สังกะสีครับ
อือฮึ
มีร้องอาทิการดีสตูดิโอ
อ๋อนะครับ
ครับ
เราไม่
มีอยู่เรื่องหนึ่งที่ผมสงสัยเพราะว่าฟังเพลง
อือฮึ ครับ
Harem Belle เพลงเนี้ยรู้สึกมันต่างจากเพลงอื่นๆเรื่องของ sound design
อืม อ่า
อ่าอย่างตอนขึ้นที่เป็นมีความอิเล็กทรอนิกส์หรืออย่างพวกตอนท้ายเพลงเหมือนจะมี
ครับ
sound เครื่องสายใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
อือฮึ
อ่าไอเดียตรงนั้นมาจากไหนฮะ
ใช่ ก็คือจากสิ่งที่ผมมีอยู่เลยครับเครื่องอุปกรณ์อาจจะเป็นฮาร์ดแวร์เก่าๆอย่างพวก Korg synth อะไรเงี้ยฮะพยายามดีไซน์มาก่อนแล้วก็พอเสร็จแล้วเป็น
อ๋อ
demo เสร็จผมก็ไปหาคุณภาพที่ synth ที่มันดีกว่า
ดีกว่า
อือ
แต่
เอามาใส่
ฮึ
เอาอารมณ์ให้มันคล้ายๆกับ
แทน ใช่ใช่อะไรประมาณนั้นครับพี่ครับ
อืม ครับ
ซึ่งผมฟังมันสวยมากเลยนะพี่เอส
ใช่
มันแบบดูเพลงเขาแบบเป็นผู้ใหญ่กว่า แต่ก่อนเยอะเลยอะ
ขอบคุณมากครับ
ตอนแรกตอนแรกไอ้ part ความไพเราะทั้งหมดอะมาทำทีหลังนะตอนแรกมันจะเป็นเพลง
ครับ อือฮึ
อ๋อ
แข็งๆมาเลยแบบ
อ่า
เป็นเน้นแบบ
ตอนแรกก็ดิบๆดูๆมาเลย
ใช่ครับก็คือ
ใช่ใช่ครับ
อือฮึ
เน้นแบบเป็น rhythm ซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ยครับใช่
ครับ ซึ่งอ่าเพลงนี้ได้ใครมา mix กับ mastering ให้อะฮะ
ได้เฮนรี่วัตกินครับจาก
อ่า
ยี่สิบแปด สตูดิโอครับผม
อ่าฮะ
คนนี้
ก็มาดูแลในส่วนของการ mix แล้วก็ master
ดีมากครับผม
ใช่คือ
ผมชอบมาก
คืองานออกมาแบบ
งานดีเลย
ใช่นะครับเป็นอีกหนึ่งคนที่
ก็คือพี่โอ๊คด้วยนะครับพี่โอ๊คเขาจะแบบคอยแบบใกล้ชิดกับเรื่องการ
อือฮึ
mix อะไรเงี้ยตลอดแกเป็นคนละเอียดมาก
เออ ใช่
ใช่ครับ
นะครับก็หลายวงนะฮะที่อยู่ในมือของพี่โอ๊คนี่แบบ sound ดีขึ้นแล้วก็เราเห็นถึงความพิถีพิถันในการทำงาน
ใช่ครับ
นะครับซึ่งเช่นกันก็เป็นพี่โอ๊คมา
ใช่ครับ
produce เพลงนี้เหมือนกันในการ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ช่วยทำให้มันออกมาสมบูรณ์แบบที่สุดนะครับอือฮึแล้วในส่วนของเมื่อกี้ที่เราได้ดูไป
ใช่ใช่
เอ็ม วีดูไปแล้วอือฮึ
เอ็มวี ผมจะเห็นว่ามันจะมี เอ็ม วี ซีเนื้อเรื่องเขาจะเป็นแบบเต้นอ่ะมัน
อ่า
ตรงเนี้ยไอเดียมันมาจากอะไรฮะถึงนำเสนอในส่วนที่เป็นแบบนี้ในส่วนเนื้อหา
อืม
เอ่อจริงๆตรงเนี้ยก็ น่าจะต้องยกเครดิตให้ทีม เอ็ม วี ด้วยที่เขาเขามีไอเดียตรงนี้ขึ้นมา
อืมอืม
เพราะว่าตอนแรกอะเราก็ เหมือนแบบยังแบบไม่ค่อยแน่ใจอะว่าแบบเอ้ยการเต้นมันจะ
ไม่เห็นภาพ
ยังไม่เห็นภาพว่าการเต้นมันจะมาอยู่กับเพลง
อืม
เพลงร็อกอย่างนี้ได้ยังไง
แบบเพลงร็อกเพลงแบบอย่างนี้ได้ยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่ามัน
อืม
โหมันอารมณ์มันมันมันรุนแรงแล้วก็มันไม่ได้พลิ้วไหวอะไรเงี้ยแต่พอเขามาทำแบบคือคนที่น้องที่เป็นนักเต้นเขาเขาสื่อออกมาได้ดีด้วยครับ
ครับ
สื่อออกมาได้ดีแล้วก็ รู้สึกว่าแบบเออเขาทุ่มเทมากในวันที่ถ่ายอะไรเงี้ยเขาที่เราเห็นกันนะครับเขาตีลังกาหกชั่วโมงอะ
โอ้โห
โอ้
ใช่คือผมผมมาไปถ่ายซีนตอนเย็นคือน้องนักเต้นเนี่ยมาตั้งแต่เที่ยง
อ่า
แล้วแบบโหเหงื่อท่วมเลยแบบ เขาทุ่มเทมากครับ
ครับเป็นเรานี่ตีลังกาสองรอบก็ลงไปนอนกองแล้ว
รอบรอบเดียวก็ไม่ไหวครับ
ใช่ครับ
ใช่มันต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัว
เขาตีลังกาหมุนอยู่ห้าหกชั่วโมงอะครับ
อืม อืมนะครับก็ถือว่าเป็นงานศิลปะอีกชิ้นหนึ่งนะในการทำ
ใช่ครับพี่
Music วิดีโอแบบนี้เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าหากว่าพูดถึงเนื้อหาเนี่ยบางคนอาจจะเห็นเป็นเรื่องราวอีกแบบนึงแต่ว่าพอมีการเต้นเข้ามาเนี่ยโอเคบางคนอาจจะตีตีความไปอีกแบบนึงไม่เหมือนกันดังเช่นที่เราพูดกันถึงเนื้อหาเมื่อกี้จริงๆอาจจะเปรียบเทียบกับ สังคม ทุกวันนี้หรือว่าใครจะเจอปัญหาอะไรแบบนี้
อืม
การล่าการถูกล่าหรือการ ล่ากับตัวเองอะไรประมาณนี้
อ่าใช่
ใช่ครับ
ตอนพี่เอสดูครั้งแรกพี่เอสตีความว่ายังไงบ้าง
ผมตีความว่าจริงๆแล้วมันเป็นเหมือนแทนความรู้สึกของคนที่ที่ต้องสู้อ่ะ
อืม
อืม
เออก็เหมือนตามเพลงแล้วก็คือถ้าไม่ล่าก็ถูกล่าดังนั้น สิ่งที่เราจะต้องดิ้นรนดิ้นรนการใช้ชีวิตแน่นอนพอดิ้นรนการใช้ชีวิตเสร็จแล้วก็อนาคตมันจะเป็นยังไงต่อ
อ่า
เป็นสิ่งที่เราต้องค้นหากันนะครับก็นี่เป็นอีกหนึ่งเพลง อ่ะเมื่อกี้พูดถึง Music วิดีโอไปละ ทีนี้ feedback
อืม
บ้างแล้วกันเพราะว่านี่เพิ่งปล่อยไปเมื่อวานเอง
เมื่อคืนนะผมเมื่อคืนเมื่อ
ใช่
เป็นไงบ้างครับ
คืน ผมวันเลย
ล่าสุดเช็คแล้ว
แต่ยอดวิวมาไวเหมือนกันนะ
วิวแล้วครับ
ก็ถือว่าโอเคสำหรับสำหรับวงที่หายไปสองปีแล้วก็กลับมาเป็นเพลงเร็วด้วยไงครับแล้วก็
ครับ อืม
คือเปลี่ยนแนวจากที่เราเคยทำมาก็คิดว่าน่าจะหลายๆคนน่าจะตกใจ
อ่าใช่ครับ
ใช่ผมรู้สึกเลยว่ามีคนหลายๆคนตกใจ
ผมก็หนึ่งในนั้นครับ
ใช่ใช่เพราะส่วนใหญ่เขาอาจจะคาดหวังว่าเอ้ยน่าจะเป็นเพลงช้าแบบซึ้งๆอะไรอย่างนี้เปล่า
แต่จริงๆพี่คาดหวังจะฟังเพลงเร็วจากวงนี้มานานแล้วเพราะว่าเราได้ยินเพลงช้ามาเหมือนติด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 กัน
อยากฟังเพลงเร็วใช่
ใช่ใช่ใช่ครับ
มาใช่ จนจนซึ้งอ่ะแต่ว่าเออจนซึ้งไปแล้วแต่พอเพลงนี้มาเออ
คือจริงๆวงเขาอะมีเพลงเร็วแต่เวลาเพลงโปรโมทเขาโปรโมทแต่เพลงช้า
เออ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ
ใช่แต่พอนี้พอเพลงนี้ได้ปล่อยโปรโมทมาเออก็รู้สึกตื่นเต้นกับการกลับมาครั้งนี้ของวงเหมือนกันนะครับนะฮะ
อ่า เออนอกจาก feedback เรื่องของคนดูแล้วเนี่ย ทางแบบพวกเพื่อนๆได้ส่งให้เขาดูแล้วเพื่อนๆว่าไงกันบ้าง
ก็มีครับก็มีเพื่อนแชทมาถามเหมือนกันนะว่าแบบตอนแรกฟัง
อืม
ตอนแรกเห็นชื่อเพลงเขานึกว่าเกี่ยวกับพวกแบบเพย์บอยอะไรอย่างงี้ เสือล่าผู้หญิงมาป่าล่าผู้
อ่
อ่
หญิง
า
า
เขาเขาคิดว่าเป็นแนวนั้น
ครับ
ครับผม
ก็แล้วแต่คนจะตีความ
ใช่ครับผม
ใช่ใช่ครับคนปกติ
ฟังท่อนไหนแล้วตีความไปถึงเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับอ่ะเมื่อกี้ก็อ่ะโอเคมาพูดถึงเรื่องของในส่วนของ ตัวการแสดงสดบ้างเพราะว่า
อ่าล่าสุดเขาเพิ่งไปเล่นพาราไดซ์มา
เดือดอันนั้นละเดือดนะครับเล่าให้ฟังบรรยากาศ
ผมไปยืนดูเขาอยู่
ใช่ในวันนั้นหน่อยครับบรรยากาศ
ก็วันนั้น จริงๆอ่ะเราเราจะขึ้น จะขึ้นเร็วแล้วทีนี้ฝนตกอะไรสักอย่างนี่ผมไม่แน่ใจแล้วก็
อืม
เหมือนก็เลยต้องรอเวลาสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ เราเห็นคนที่ที่มายืนมาดูมามายืนรออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็รู้สึกว่าแบบ เออเฮ้ยเราเรายังไงดีวะเพราะว่าตอนนั้นก็กลัวว่าฝนถ้าฝนมันตกหนักเนี่ย ก็คือไม่ได้จัดแน่นอนคือทีมงานเขาบอกแล้วคือเก็บเครื่องง่ายกว่า
อืม
อืม
มันไม่คุ้มอะไรเงี้ยครับแต่คือคนเขายังยืนอยู่อะผมก็แบบ
ครับ
มันจะยังไงวะเนี่ยคือถ้าเกิดเราไม่เล่นคนเขาก็จะแบบ ใช่ครับก็เลย สุดท้ายแล้วก็ออกมารอดมาได้ครับก็คือฝนไม่ได้ตกหนักก็คือจากตรงนั้นก็คือปล่อยๆแล้วก็หยุดไป
อืม
ครับผมก็พร้อมที่
มาแค่ให้กำลังใจ
ใช่
ใช่มามันมันมาทดสอบมันมาทดสอบ
อ่าใช่ให้รู้สึกว่าไม่ร้อนเกินไปแล้วก็ได้ลุยกัน
แต่งานสนุกมากครับผม
ใช่วันนั้น
อืม
โคตรมันเลยพี่
อากาศดีมากตอนคืนครับ
วันนั้นวันนั้นเพลงพี่ไม่ได้ดูตอนโชว์นะฮะเพลงใหม่ได้เล่นไปบ้างยังฮะ
ไม่ได้เล่นเลยครับ
ยังไม่ได้เล่นนะยังไม่ได้เล่น
ยังเลยตอนนี้ยังไม่มีงานไหนที่ได้เล่น
ยังครับเพิ่งเพิ่งปล่อยมาเลย
ยังเลยครับ
เออเพราะเพิ่งปล่อยไปเสร็จเมื่อวานนี้เอง
เขางานพาไดเขาไม่ได้ปล่อยเลยผมไปยืนดูอยู่
เนี่ยไปลุ้นอยู่ไปลุ้นอยู่แต่ไม่ได้ฟังเพลงใหม่อืม
ยังยัง
แต่ผมเห็นคนดูนะโหคือทุกคนมารอดู HAREM BELLE
อืม
ฮะ
ทางวงเป็นไงบ้างครับเห็นคนดูแบบอย่างนั้น
โอ้โหโคตรดีใจ
โอ้ happy ครับ
ดีใจแบบมากเพราะตอน
ดีใจหลายๆคนมาจากต่างจังหวัดเนี่ย
ใช่
ใช
ผมยังแบบ
่
รู้สึกโอเค
แถมตอนก่อนเล่นมันมีฝนตกอะไรอย่างนี้ด้วยก็เลยคิดว่าแบบเอ้ยคนเขาจะแบบชิ่งเข้าไปข้างในอะไรอย่าง
หนีเข้าไปข้างในเออ
อ่า
นี้ก็เลยกลัวก็เลยแบบแอบหวั่นๆกันแต่ว่าพอถึงเวลาโชว์ปุ๊บแล้วคนมา ยืนรอดูเงี้ยเราแบบรู้สึกแบบใจชื้นมากโคตรดีใจเลยครับผม
อือหือ
อ่าผมถามถึงสมาชิกใหม่บ้างเซนใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับผม
อ่า เป็นไงบ้างครับงานพาราไดซ์
โอ้สนุกมากเลยครับพี่สุดๆเลยครับ
เสียงไม่สนุกเลยครับขอสนุกสนุกกว่านี้หน่อยครับ
เสียงมันนุ่มไปเลยครับพี่ สุดมันครับพี่ก็ใส่เต็มที่สุดสุดร่างกายเลย
ครับ อ่า
ปวดคอไหมครับ
ครับผมโอ้โหอาทิตย์หนึ่งก็จะหายครับพี่
ใส่ไปสุดๆเร็วๆนี้จะมีให้ดูกันอีกเมื่อไหร่ครับตอนนี้อือฮึเตรียมงานกันยังไงบ้างเตรียมโชว์อะไรยังไงบ้าง เล่าให้ฟังหน่อยฮะ
ก็น่าจะน่าจะหลังจากปล่อยปล่อยซิงเกิลไปเนี่ยนะครับน่าจะ
อือฮึ
หลังจากนี้ก็น่าจะมีการคุยกับทางค่ายว่าจะมีอะไรยังไงอาจจะมีคอนเสิร์ตมีงาน meeting
meeting ไหมอะไรอย่าง
อ่
ของเราหรือว่า
นี้อ่า
า
เป็นคอนเสิร์ตแยกออกมาของเราเองหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนก็ขายงานก็ยังขายอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วครับผม
ครับ อือฮึ
ครับก็รับงาน
เพราะจริงๆวงก็มีซิงเกิลที่แบบเรียกว่าฮิตหลายเพลงแล้วเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
ครับผม
เราก็อยากจะเห็นแบบคอนเสิร์ตเดี่ยวๆได้แบบดูวงนี้เต็มๆสักชั่วโมงชั่วโมงครึ่งอะไรแบบเนี้ยเออมันต้องจะมีได้ละ
โอ้ยถ้ามันนับเพลงเขาจริงๆเพลงฮิตเขาเยอะนะพี่
ใช่
แต่อ่าอย่างเพลงใหม่นี่ฮิตแน่นอน
เพลงเพลงนี้สนุกสนุกเพลงนี้ถ้าเล่นสดน่าจะสนุกเนาะ
ผมว่าฮิตแน่นอน
ฮะ
ซ้อมกันในวงเป็นยังไงบ้างบรรยากาศตอนซ้อมเพลงนี้ เล่าให้ฟังหน่อยเล่าให้ฟังหน่อย
เหนื่อยครับเหนื่อยนะครับ
เหนื่อยครับผม
เหนื่อยเพราะว่า
เพลงนี้มันมันใส่ตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่แรกครับแล้วก็
อืม
อ่า มันมีความเป็นเทคนิคอลอยู่บางจุดอะไรเงี้ยฮะที่มันต้องต้องแบบต้องซ้อมเยอะหน่อยแล้วก็
อืม ครับ
อย่างผมเพลงนี้เป็นเพลงที่ร้อง range กว้างมากตั้งแต่ต่ำจนแบบ
อืม
สูงขึ้นอะไรเงี้ยครับ ก็ ไม่ค่อยได้ร้องเลนนี้ครับผมแล้วก็วงไม่ค่อยได้เล่นเพลงที่เดือดขนาดนี้ทั้งเพลงอะไรเงี้ยครับ
ครับ
อืม
ก็ตอนซ้อมก็ น่าจะต้องซ้อมกันแบบ ใช้ได้เลยครับ
อืม โอเค เดี๋ยวรอดูเล่นสด
อ่า
เร็วๆนี้น่าจะมีงาน เพราะว่าตอนนี้เริ่มมีคอนเสิร์ตกันเยอะขึ้นแล้วนะครับวงก็น่าจะมีโชว์ในเร็วนี้
ใช่ครับ
ผมอยากดูเพลงเก่าสมัยเขาเป็น อี พี ด้วยนะพวกปีศาจเครื่องสำอางอะไรพวก
อ่า
อ
นี้
โคตรตัวจริง
๋อ คือเราก็เคยคุยกันว่าเพลงเนี่ยเพลงอัลบั้มไอ้ อี พี Secret of Darkness เนี่ยครับก็
ครับผม
อืม
จะอาจอาจจะเลือกสักบางเพลงแล้วก็กลับมามา re-recording ใหม่อะไรเงี้ย
อ่า
อ่า
อาจจะมาอัดใหม่มาทำใหม่กับ sound สมัยนี้อะไรเงี้ย
ครับผม อืม
ใช่ครับ
นะครับ เพราะจริงๆมีหลายเพลงที่สนุกที่น่าเล่นอยู่ แล้วก็ถ้าได้
อืม
sound ยุคใหม่เนาะ
ยุคใหม่มันน่าจะฟังชัดขึ้น
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ใช่นะครับ อือฮึ
เพราะว่าเพื่อนๆผมหลายคนนะเขาก็รอ รอกันอยู่เฮ้ยอย่างบางวงเดี๋ยวนี้เขาเอาพวกอัลบั้มเก่ามา remaster กันมา
ใช่
อ่า
อ่า
ใช่ครับ
ยุคยุคที่แบบเทคโนโลยีเปลี่ยนไปบางที sound ก็ความทันสมัยมันใส่ไปเพิ่มได้ทำให้
ใช่ครับ
บางทีทำให้การสื่อสารของเพลงมันเป็นอีกรูปแบบหนึ่งก็ได้
อืม
นะครับยังไงรอติดตามแล้วกันนะครับ น่าจะมีเร็วๆนี้นะอ่ะ
ครับผม
ฝากช่องทางการติดตามผลงานหน่อยตอนนี้ว่านอกจากปล่อย เอ็ม วี ไปแล้วติดตามได้ทางช่องทางไหนบ้างครับผม
ก็ติดตามได้ทาง Facebook ของวงครับผม แล้วก็จะมีทาง YouTube ก็ชื่อ HAREM BELLE เหมือนกันครับ แล้วก็ TikTok ก็มีครับผม
อืม
แล้วก็อย่างเมื่อเร็วๆนี้ก็จะมีเพลงหมาป่าเดียวดายลงสตรีมมิ่งเรียบร้อยแล้วครับผม
อ่า
ก็ไปกดฟังกันได้ทุกช่องทางเลยครับผม
ในเพจวอมด้วยครับ
ครับ
ในเพจวอมก็มีครับผม
ติดตามได้ทั้งของวอมเรคคอร์ดแล้วก็ของ HAREM BELLE เลย
อ่าฮะ
ครับ
อ๋อนี่วงมี TikTok กันด้วยเหรอเนี่ย
มีครับผมแต่แบบ
นี่ผมจะเห็นพวกคุณเต้นยืนเต้นกันไหมเนี่ย
แบบนานๆจะอัพทีครับผม
อ่า
รอติดตามกันไป
แกะแกะยืนเต้นอยู่นะ
ใช่ครับ ตอนนี้กำลังซ้อมเต้นครับเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอก่อนนะ
ครับผม
โอเคครับ
นะครับก็ขอบคุณทาง HAREM BELLE นะครับจาก Warm Records นะครับที่ให้เกียรติกับพวกเรา BananaMaxTV มาพูดคุยกันค่ำคืนนี้นะครับฝากผลงานของน้องๆด้วยแล้วกันนะครับหมาป่าเดียวดายงานซิงเกิลล่าสุดจาก Harem Belles นะครับในค่ำคืนนี้เรายังอยู่ต่ออีกหนึ่งวงนะครับ
ครับพีเอส
ใครที่เป็นแฟนวงโคม่าที่ที่เพิ่งปล่อยเพลงออกไป
อ่า
เดี๋ยวมาคุยกันนะครับในครึ่งชั่วโมงถัดไปนะครับวันนี้ขอบคุณ
แป๊บหนึ่งครับ
HAREM BELLE มากๆครับผม
ครับผมขอบคุณพีเอสด้วยครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีคร
ผมขอบคุณบานาน่า
ครับขอบคุณมากคร
ับ
แม็กด้วยคัรับสวัสดีครับผม
บ เดี๋ยวเจอกันครับผม